เราก็ได้โหวตเจ้าค่ะ ว่าเออธรรมะเป็นเรื่องของไดโนเสาร์เราเป็นคนยุคใหม่มันเกี่ยวอะไรกัน ถ้าเผื่อว่าเออคำถามนี้เนี่ยท่านอาจารย์มีความเห็นอย่างไรคะว่าระหว่างความเป็นธรรมะกับยุคของไดโนเสาร์ จะมาอยู่ใน สี่จุดศูนย์ หรือ ห้าจุดศูนย์ ได้อย่างไร
ความจริงในนั้นในโลกนี้ก็คือทุกคนนะ ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย มีใครเถียงได้ไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้น พอมันแก่แล้วมันเจ็บมันตายนี่นะ นะ มันทุกข์ไหม มันคือความทุกข์ สิ่งที่เรามาอยู่กันทุกวันนี้ปฏิบัติกันทุกวันนี้เพื่อดิ้นรนเพื่อหาทางอยู่นี่ก็เพื่อหาทางพ้นทุกข์ใช่ไหม นะ ความทุกข์อันนั้นคืออะไร หลายๆคนไม่รู้บอกไม่รู้เลยซ้ำว่าทุกข์คืออะไร ทุกคนก็รู้แต่ว่ามันทุกข์มันทุกข์ แต่ทุกคนไม่รู้ว่าทุกข์คืออะไร ความทุกข์นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลง แล้วเราทนไม่ได้ มันเป็นความจริงไหมจริง เพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้วเราไม่ยอมรับมัน เราก็ทุกข์กับมัน นะไอ้ความทุกข์อันนี้ทางพุทธศาสนาท่านแยกออกเป็นสองทาง ความทุกข์ทางร่างกาย นะกับความทุกข์ของจิตใจความทุกข์ของร่างกายนะมันเป็นความทุกข์ที่ชั่วคราว นะแล้วเราก็ แก้ไม่ได้ เพราะว่ามันแก่มันเจ็บมันตาย ถึงเวลามามันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันร่างกายนี้ แต่อย่างจิตใจที่ท่านอาจารย์บอกเมื่อกี้นะมันไม่ตาย พอมันไม่ตายพอร่างกายนี้มันแตกสลายไปแล้วนะจิตใจนี้มันหาที่อยู่ใหม่ทันทีนะ ไอการที่จะไปหาที่อยู่ใหม่นี่แหละอะไรพามันไป นี่นะสิ่งที่เราจะต้อง ประพฤติปฏิบัติละ ที่ท่านอาจารย์พูดมาทั้งหมดนะเราประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่ ในการไปหาที่อยู่ใหม่นี่มันยังทุกข์อีกนะ นะพระพุทธเจ้าสอนให้เราพ้นจากทุกข์ด้วย นั่นคือแก้พุทธ แก้ความทุกข์อย่าง หยาบแก้ความทุกข์อย่างกลางแล้วก็แก้ความทุกข์อย่างถาวร ทางทุกข์อย่างหยาบนะก็คือทางร่างกายที่ท่านอาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นี้คือเรื่องศีล เพราะถ้ามีศีล นะเราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันมันก็ไม่ทุกข์ระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม พอมาทุกข์อย่างกลาง ความคิดเราที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี้เหมือนกันใช่ไหมเราคิดนู่นคิดนี่แล้วเราก็เป็นทุกข์ทำไมกูจะรวยทำไมกูจะเรียนจบทำไมกูจะมีครอบครัว ใช่ไหม เราก็ทุกข์ นั่นคือเอาสมาธิ มาแก้ความทุกข์ขั้นกลางสมาธิคืออะไรคือความสงบคือจิตตั้งมั่น พอจิตตั้งมั่นแล้วความคิดมันก็หยุด แต่มันหยุดชั่วคราว นะ พอถึงขั้นสุดท้ายก็คือความทุกข์อย่างถาวร ซึ่งไม่ว่าจะเราทำอะไรก็ตามเมื่อร่างกายเราแตกสลายไปแล้ว นะจิตเราก็ไปหาที่อยู่ใหม่ไอ้การไปหาที่อยู่ใหม่นี่นะจะไปอยู่กับอะไรอะไรพาเราไปนั่นคือบุญกับบาป เราทำความชั่ว ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้เรื่องศีลนะ แน่นอนมันต้องมีผลตามมา ไม่มีหรอกว่าทำอะไรแล้ว แล้วจะไม่มีผลในเมื่อสร้างเหตุต้องมีผล ในเมื่อสร้างกรรมมันก็ต้องมีวิบากของกรรมเพราะเมื่อมีวิบากของกรรมแล้วมันก็ เกิดตามมาคือกิเลสอยากทำอีกเพราะฉะนั้นในสามอย่างนี้คือกรรมการกระทำกระทำลงไปแล้วก็มีผลของการกระทำเมื่อมีผลของการกระทำ ก็อยากทำอีก ใช่ไหมทำบุญก็อยากทำอีกทำบาปก็ทำอีกก็หมุนวนอยู่อย่างนั้นในสามอย่างนี้อยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก อยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ไม่ว่าเป็นเทวดามีความสุข นะ หมดอายุของเทวดาก็กลับลงมาเกิดอีก อาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ สร้างบาปไม่ต้องพูดถึงอันนั้นมันทุกข์แน่นอนเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรก นะไปฆ่าเขาอย่างนี้คิดหรือว่าเขาไม่ฆ่าเราคืน ใช่ไหมเพราะผลของมันจะตามมาทันทีเลยนะ นั่นคือกิเลสกับผลของกิเลส นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ไม่อยากทุกข์ นะ พุทธองค์ก็ทรงแสดงไว้ให้เราแล้วนะ นะในอริยสัจสี่ที่พุทธองค์พูดถึงนั่นคือทุกข์นะสมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์เป็นสิ่งที่เรากำหนดรู้ต้องรู้ว่าทุกข์คืออะไร นะ ทำไมมันถึงทุกข์ เราก็ไปหาสาเหตุของมันว่าทุกข์เกิดจากอะไร นะทุกข์เกิดความอยาก อยากในรูปรสกลิ่นเสียง นะอยากเป็นนู่นเป็นนี่ นะแล้วก็เกิดความไม่อยาก นะ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเป็นภาษาพระหน่อย นะ นั่นคือสาเหตุให้เกิดทุกข์ ในเมื่อรู้สาเหตุแล้ว นะก็หาวิธีที่จะดับทุกข์ หาวิธีที่จะพ้นทุกข์นะ ทำยังไง ก็คือที่พูดกันไปแล้วก็คือเรามีศีล นะมีทานมีศีลนะ นะ มีทานศีลสมาธิปัญญา นั่นคือมรรคทั้งแปดพูดให้สั้นเข้ารวบรัดเวลามีน้อย ถ้าเรารู้จักทานรู้จักเผื่อแผ่คนทั้งหลายแล้วนะจิตใจเรามีความสุขไหมมีความสุขนะมีศีลเราไม่เบียดเบียนเขาเขาไม่เบียดเบียนเรามีความสุขไหมมีความสุข ทำสมาธิจิตใจตั้งมั่นนะมีความสุขไหมมีความสุขความคิดเราไม่ได้ไปออกนอกไม่ได้ส่งไปข้างนอกนะมีปัญญารู้เห็นเท่าทันความเป็นจริงว่าร่างกายสิ่งทั้งหลายในโลกนี้มันเป็นสิ่งสมมุติมันไม่ใช่ความจริง นะแม้แต่ตัวเราเองซึ่งจะต้องตายจากกันไปนี่ก็เป็นสิ่งสมมุติ เพราะนั้นในเมื่อเราเห็นตามเป็นจริงแล้วว่าสิ่งทั้งหลายทั้งมวลมันเป็นสิ่งสมมุติ มันไม่ใช่ความจริงมีสติปัญญารู้เท่าทันเห็นตามเป็นจริง นะเราก็ปล่อยวางอย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้นี้นะนะคำว่าปล่อยวางใครก็พูดได้ปล่อยวางปล่อยวางนะนะ แต่ลูกตายเสียเมียตายจากไม่ใช่นะลองปล่อยวางดูสิ มันไม่ใช่นะถ้าเราไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลา ตามศีลสมาธิปัญญานี้เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งจำเป็นไหมจำเป็น นะพอถึงเวลามาแล้วเกิดความเสียใจทุกข์ใจขึ้นมาจะแก้วิธีไหนนะ นี่ เห็นเมื่อกี้บอกว่ากินยาไซยาไนด์เป็นบ้าเป็นบอเนี่ยมันไม่มีสติมันไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา นะมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร่างกายตัวนี้ไม่ใช่ของมัน มันไปฆ่าเข้าไปมันเหมือนกับฆ่าคนคนหนึ่งเลยนะ คุณมีปัญญาอะไรคุณมีสิทธิ์อะไรไปฆ่าร่างกายของตัวเอง ร่างกายนี้ได้มาจากไหนได้มาจากพ่อแม่ นะพ่อแม่สร้างขึ้นมานะไม่ใช่ตัวคนเดียวนะชื่อเสียงกิตติคุณของพ่อแม่พี่น้องล่ะ รู้ตัวบ้างไหมทำอะไรลงไปนะใช่ไหมไปกินยาฆ่าตัวเองตายนะ มันผิดหรือถูก ตัวเองตายแล้วนะพ้นไปหรือเปล่า จิตใจที่มันไม่ตายนะไปฆ่าร่างกายตายแล้วจิตใจที่มันไม่ตายมันไปหาที่อยู่ใหม่ทันทีนะ ไม่งั้นมันจะมีเปรตผีสัมภเวสีทั้งหลายเลยมีสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเลยสัตว์บกสัตว์น้ำในโลกนี้เยอะแยะมาจากไหน ทำไมเราถึงเกิดเป็นคนทำไมเราเกิดเป็นผู้หญิงเกิดเป็นผู้ชาย มันก็มาจากกรรมการกระทำมาจากผลของกรรมทั้งนั้นแหละใช่ไหมกรรมเก่ากรรมใหม่นะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำสิ่งที่จะแก้ได้นั่นก็คือมรรคทั้งแปดศีลสมาธิปัญญาเมื่อทำตามมรรคแล้ว พระพุทธองค์ก็สอนให้เราอีกได้ว่านะให้ตรวจสอบได้ด้วยว่าศีลสมาธิปัญญาที่เราทำนั้นนะถูกต้องไหม นั่นคือนิโรธการดับทุกข์ การดับทุกข์ก็มีการดับทุกข์อย่างชั่วคราวมีการดับทุกข์อย่างถาวรมีการพ้นทุกข์อย่างแน่นอนดับสนิทจริงไหม นั่นมันมีตั้งห้าขั้นตอนในการดับทุกข์นะ พระพุทธองค์ตั้งไว้ให้เราแล้วนะ ว่าขั้นที่หนึ่งนะ วิคัมปนะนิโรธนะดับทุกข์นิโรธคือการดับทุกข์นะ ตังคนิโรธนะทั้งสองอย่างนี้เป็นสมถะพูดภาษาพระ ญาติโยมทั้งหลายที่ฟังทางรายการอยู่นะ มันเป็นสมถะในการปฏิบัติเพื่อเข้าหาความสงบเป็นสมถะนะจากความสงบมีกำลังมีพลังชาร์จแบตเตอรี่อย่างที่ท่านอาจารย์บอกเมื่อกี้แล้วมีกำลังแล้วก็เกิดปัญญาแยกแยะออกไปดูซิร่างกายตัวเองนะ นะผมขนเล็บฟันหนังนะใช่ของเราไหม ดูซิในร่างกายนะ นะถึงเวลาแล้วทำไมเขาถึงเอาไปเผา และไอ้ตัวที่พูดอยู่อย่างนี้แล้วตัวที่รู้สึกรู้สมอยู่อย่างนี้รักโลภโกรธหลงมีอยู่อย่างนี้มันหายไปไหนล่ะ นั่นคือนามธรรมไอ้รูปธรรมที่เข้าไปเผาน่ะใช่ มันไม่ใช่ของเราไหมล่ะนะพิจารณาดูเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของเรานั้นอ่ะมันสิ่งสมมุติทั้งหลายทั้งมวลเลยนะ นะในเมื่อเรารู้แล้วเราก็พิจารณาดูด้วยสติปัญญาด้วยกำลังที่มีมานะ สัญญากับปัญญามันใกล้เคียงกัน ถ้าเราไม่มีพลังไม่มี อำนาจของสมถะไม่มีความสงบที่จะไปผลักดัน นะความรู้ความสามารถของเรามันก็เป็นแค่สัญญาทำให้เราฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา ถ้ามีกำลัง ประกอบเข้าไปพิจารณาในสัญญานี้ มันจะรู้เท่าเห็นเป็นจริงเป็นปัญญาขึ้นมาตัวนี้ปัญญาตัวนี้แหละ ที่เรา เอาไปประหารกิเลสนะรักโลภโกรธหลงตัวที่ว่านั้นนะ ในเมื่อปัญญาตัดกันขาดแล้วลงไปแล้ว มันก็เป็นขั้นที่หนึ่งคือสมถะที่ว่านี้ตรวจสอบดูมันก็สงบระงับได้แต่มันดับไปได้ชั่วคราว เหมือนโยคีในประเทศอินเดียทั้งหลายมีฤทธิ์มีเดชเหาะเดินเดินอากาศได้ เสร็จแล้วตัวนี้มันเสื่อมได้ตกตุ๊บลงมานะเห็นไหม นะ ซึ่งในขั้นตอนการปฏิบัติของสมถะมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราก้าวขึ้นสู่ปัญญาวิปัสสนาแยกแยะออกไปในร่างกายของเรานี้ในอาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังพวกนี้นะมันไม่ใช่ของเรามันเกิดเป็นปัญญารู้แจ้งเห็นจริงว่ามันไม่ใช่ของเราเราก็จะไปยึดไปถือมันทำไมล่ะ นะก็ปล่อยก็วางมันสิถ้าในขั้นนั้นแล้ว มันก็เกิดความสุขขึ้นมา ความสุขอันนี้เป็นความสุขอย่างถาวร นะที่ไม่เสียดายเป็นการปล่อยวางอย่างแท้จริงนะ ก้าวขึ้นไป จนถึง นะ วิปัสสนานะ ก้าวขึ้นไปจนถึงนิโรธการปล่อยวางนะสุดท้ายแล้วนะมันก็จะถึงขั้นที่ว่าร่างกายนี้มีมาจากไหน นะ ร่างกายนี้มีมาจากพ่อแม่หรือเปล่าก็ใช่ในส่วนหนึ่งแต่ในส่วนหนึ่งก็คือกรรมที่เข้ามานะท่านถึงบอกวิญญาณปฏิสนธิ นะหลังจากที่พ่อแม่ นะประกอบเลือดเนื้อให้เราแล้วต้องมีปฏิสนธิวิญญาณนี้เข้าไปประกอบด้วยถึงจะเป็นตัวเราขึ้นมาแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวนั่นคือการเปลี่ยนแปลงนั่นคือทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์นี่ มันมีมาตั้งแต่ตอนเกิดแล้ว ถ้าไม่อยากทุกข์ทำยังไงก็ไม่ต้องมาเกิดสิ ทำไมถึงจะไม่ต้องมาเกิดล่ะ นั่นคือการ ภาวนา เพื่อจะให้รู้เห็นตามเป็นจริงเพื่อให้ละบุญละบาปอันนี้ ถ้าเราละบุญละบาปบาปเราก็ไม่เอาบุญเราก็ไม่เอานั่นถึงจะพ้นจากทุกข์ได้นั่นเพราะฉะนั้น ในเมื่อเรามีอัตตาตัวตนขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานี่แล้วเราก็อาศัยรูปร่างอันนี้ประกอบบุญทานการกุศลขึ้นไป นะเพื่อจะละ กิเลสทั้งหลาย พอเรามีร่างกายนี้แล้ว พิจารณาให้เห็นจนร่างกายนี้ไม่มีแล้วก็ปล่อยวางร่างกายนี้แล้ว นั่นก็คือความมีแล้วก็ไม่มี นะความทุกข์จากการมีก็ทุกข์เพราะฉะนั้นไม่มีก็ไม่ทุกข์นะ เราเกิดมาแล้วเป็นตัวเป็นตนแล้วเราก็อยากเป็นอยากเป็นอะไรอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอยากเป็นท่านทูตอยากเป็น นายกรัฐมนตรี พอเราไม่ได้เป็นเราก็ทุกข์อีกนั่นคือทุกข์เพราะการเป็น ถ้าเราไม่เป็นล่ะ เราทุกข์ไหมเราก็ไม่ทุกข์อีก เพราะฉะนั้นการไม่มีไม่เป็นก็คือไม่ทุกข์นะ ในท้ายที่สุดที่ถามหัวข้อนี้ขึ้นมาว่าเก่าไหมใหม่ไหมนั่นนะก็ฟังดูว่ามันเก่าหรือเปล่าธรรมะพุทธเจ้านะ สองพันหกร้อย ปีแล้วแต่ถามว่าใหม่ไหม นะเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าก็ยังไม่มีใครเถียงพระพุทธเจ้าได้จนถึงทุกวันนี้นะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดถึงนะธรรมะพุทธเจ้านะเป็นธรรมะของจริงปฏิบัติได้แล้วก็ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนเถียงได้แม้แต่แอลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่ว่า หรือว่านักวิทยาศาสตร์คนไหน เพราะฉะนั้นทุกข์ก็คือทุกข์จริงๆทุกข์ที่ไหนทุกข์ที่กายที่ใจเห็นไหมถ้าเราอยากพ้นทุกข์เราก็ปฏิบัติเอา นะ ใน สองพันหกร้อย กว่าปีมานี่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรามานะเพราะฉะนั้นไม่ว่าชาติใดศาสนาใดความทุกข์มีทุกชาติทุกศาสนาอยากพ้นทุกข์ก็ต้องปฏิบัติตามทางสายนี้นะ ก็ พวกเราก็ฟังเอานะ